หล่นจนได้
สวัสดีครับคุณผู้ชม
หล่นจนได้สวัสดีคุณผู้ชมฮะจับแล้วเชียวก็ยังไหลลงไป
ครับผม ครับ นะฮะ
มือไม้อ่อน
มือไม้อ่อนเจอคุณผู้ชมนะครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
ครับผม
ZAAB TODAY นะครับผมแซ่บกันทุกวันแบบนี้นะฮะวันนี้อยู่ผมเต๋อแล้วก็พี่กอฟนะครับ
นะฮะต้องขออภัยด้วยเมื่อสักครู่นะฮะรายการสดก็แบบนี้คุณผู้ชม
ครับผม
อะไรเกิดขึ้นได้นะเอาวันนี้นะฮะต้องขออนุญาตเริ่มต้นด้วยข่าวน่าสลดนะครับจากเหตุการณ์กรณีที่เครื่องบินของสำนักงานตำรวจแห่งชาติตกทะเล
ครับ ครับ
นะครับที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่อำเภอหัวหินเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจฮะเสียชีวิต5รายบาดเจ็บสาหัส1รายทางรายการต้องแสดงความเสียใจนะครับกับเหตุการณ์ครั้งนี้แล้วก็ครอบครัวผู้สูญเสียด้วยครับ
ครับ
นี่ครับผู้ชมครับนี่คือภาพตอนที่เกิดเหตุนะฮะ
ครับ
โอ้โห เนี่ยฮะไม่มีใครคาดคิดครับ ว่าจะเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นนะครับเหตุเกิดเวลาประมาณ 8 นาฬิกานะครับของเช้าวันนี้ ทางสภ.หัวหินนะครับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้รับแจ้งเหตุครับว่ามีเครื่องบินเล็กของสำนักงานตำรวจแห่งชาติตกห่างจากชายฝั่งประมาณสัก1 กิโลเมตร
ครับ
บริเวณหน้ารีสอร์ทแห่งหนึ่งนะครับแถวแถวอำเภอชะอำนะฮะแล้วก็เชื่อมกับหัวหิน
อืม
ที่เกิดเหตุครับพบเครื่องบินขนาดเล็กเป็นปีกตึง2ใบพัดนะครับ
ครับ
สีขาวรุ่นทวินออโต้หมายเลข 36964 ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับซึ่งใช้ในภารกิจตรวจสอบสภาพอากาศ ก่อนที่จะมีการฝึกซักซ้อมโดดร่มต่อนะครับ ก็เหตุการณ์ครั้งนี้ฮะ ทำให้หลายๆท่านนะครับตกใจมากๆเพราะว่ามันเกิดขึ้นในช่วงเช้า
ครับ อืม
ผู้คนก็เห็นค่อนข้างเยอะมากนะครับ
ครับ
ผู้ที่เสียชีวิตนะครับมีนักบิน3รายเสียชีวิตทันที2รายอีก1รายนะครับบาดเจ็บสาหัส วิศวกร1นายเสียชีวิตนะครับช่างเครื่อง2นายก็เสียชีวิต ตอนนี้นะฮะอัปเดตมานะครับผู้ที่รอดชีวิตนะครับ มีอาการกระดูกใบหน้าหัก
ครับ
เจาะปอดใส่ท่อระบายของเสียออกจากทรวงอกนะครับ ไม่พบว่าได้รับการกระทบกระเทือนทางสมองแต่อย่างใด แล้วก็มีการประกาศฮะขอรับบริจาคเลือดกรุ๊ปโอ จากการตรวจสอบนะครับตอนแรกเนี่ย เครื่องบินเนี่ยคุณผู้ชมครับกำลังจะตกใส่บ้านประชาชน
ครับ
นักบินก็เลยบังคับนะฮะให้ไปลงที่ทะเล
อืม
เพื่อไม่ให้เกิดความสูญเสียต่อประชาชนนั่นเอง
ครับ
จากข้อมูลนะครับของเจ้าหน้าที่ฮะก็ทราบว่าอุบัติเหตุดังกล่าวนะครับเกิดขึ้นเวลา 8:07 น.หอควบคุมวิทยุการบินบ่อฝ้ายครับของสนามบินบ่อฝ้ายอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนี่ยได้รับคำร้องฮะขออนุญาตขึ้นบินจากเครื่องบินดังกล่าวเพื่อขึ้นบินนะครับภารกิจตรวจสอบสภาพอากาศก่อนจะมีการฝึกซ้อมกระโดดร่มของเจ้าหน้าที่ตำรวจตชด.แต่ว่าก็เกิดเหตุในครั้งนี้ก่อน
ครับ
เครื่องบินดังกล่าวนะครับตกลงมาในทะเลฮะแล้วก็ขาดการติดต่อกับหอบังคับการบิน นอกจากนั้นนะฮะมีรายงานเพิ่มเติมว่าเครื่องบินลำดังกล่าวนะครับก่อนหน้านี้ประมาณ 2-3 วัน มีการเข้าซ่อมแซมแล้วก็ซ่อมบำรุงด้วย ทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับได้รับรายงานนะฮะก็ลงพื้นที่ไปดูที่จุดเกิดเหตุแล้ว ส่วนทางด้านในอำเภอหัวหินนะครับก็เปิดเผยว่าเบื้องต้นได้รับรายงานครับว่าจะมีการที่เครื่องบินเนี่ย ของตำรวจตระเวนชายแดนนะฮะ จะขึ้นบินหลังจากนั้นเนี่ยทราบมาว่าประสบอุบัติเหตุ ก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุเนี่ยฮะได้ยินเหมือนเสียงเครื่องยนต์คล้ายว่ามันระเบิด
ครับ
คนแถวนั้นน่าจะได้ยินนะครับ
อืม
แล้วก็เครื่องบินเนี่ยพยายามจะวกกลับไปที่พื้นที่ของสนามบินแต่
ครับ
ไม่สามารถที่จะทำได้สุดท้ายก็เลยตกลงที่ทะเลแห่งนี้ก่อนเดี๋ยวต้องมีการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าอุบัติเหตุที่แท้จริงแล้วเนี่ยเกิดขึ้นจากอะไรก็เดี๋ยวรอให้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติชี้แจงอีกครั้งหนึ่ง ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้สูญเสียอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ
ครับ ครับ ตอนนี้ก็ใครที่อยู่ใน พื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เองก็ดีหรือว่าจังหวัดเพชรบุรีเองก็ดีนะครับผมหนึ่งในนายตำรวจที่รอดชีวิตที่อาการสาหัสตอนนี้อย่างที่พี่ก๊อฟบอกนะฮะก็คือต้องการเลือดกรุ๊ปโอ
กรุ๊ปโอ
ครับใครที่สามารถไปช่วยบริจาคกันได้ก็ไปช่วยกันบริจาคนะครับ
ครับ
ไปต่อกันอีกหนึ่งเรื่องฮะเหมือนเล่าข่าวซ้ำมาพี่
ทำไมอ่ะ
เมื่อวานก็เพิ่งเล่าไปวันนี้มาอีกหนึ่งข่าวอีกหนึ่งเคสนะฮะเรื่องของการฝ่าไม้กั้นทางรถไฟอีกแล้วพี่เมื่อวานเป็นมอเตอร์ไซค์
อีกแล้วเหรอ โอ
เป็นรถจักร้ยานยนต์สามีหลบพ้นภรรยาหลบไม่พ้นแต่วันนี้ฮะเป็นรถกระบะครับพยายามฝ่าไม้กั้นทางรถไฟเพื่อข้ามไปยังอีกฝั่งแต่ปรากฏว่าไม่พ้นคุณผู้ชมครับถูกรถไฟเนี่ยชนเข้าที่ด้านหน้าของรถกระเด็นพังยับกระเด็นต้องบอกกระเด็นไปไกลด้วยนะฮะคนขับก็บาดเจ็บสาหัสคลิปเหตุการณ์เป็นยังไงไปชมกันครับ
ครับ นี่นะ
นี่ฮะเป็น
ตอนเกิดเหตุนะครับ
ตอนเกิดเหตุนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับจะเห็นว่ารถกระบะคันนี้เนี่ยพยายามขับฝ่าไม้กั้นทางรถไฟมาครับเพื่อจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับแต่มันไม่พ้นไงฮะทำให้ถูกรถไฟชนเข้าที่ด้านหน้าของตัวรถอย่างจังเหตุเกิดขึ้นที่บริเวณทางข้ามรถไฟนะฮะบ้านเนินสามัคคีอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีช่วงเวลาเนี่ยประมาณ 9:50 น.นะครับวันที่ 24 เมษายนที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.สัตหีบครับได้รับแจ้งเหตุก็รุดไปยังที่เกิดเหตุนะครับตรวจสอบพร้อมหน่วยกู้ภัยที่เกิดเหตุเนี่ยก็พบรถไฟสินค้าขบวนที่ 4524 นะครับเดินทางมาจากสถานีมาบตาพุธอำเภอเมืองจังหวัดระยองมุ่งหน้าไปที่ท่าเรือแหลมฉบังอำเภอศรีราชานะครับคือตัวรถไฟเนี่ยก็หยุดอยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุ ใกล้ๆกันครับพบรถกระบะสภาพด้านซ้ายเนี่ยพังโหเนี่ยตามภาพคุณผู้ชม
ครับ
คือห้องเครื่องเนี่ยน่าจะหายไปเลยอะนะฮะกระเด็นตกลงไปในพงหญ้าครับห่างจากจุดที่ชนไปเกือบ50 เมตรเป็นเหตุให้นายประเสริฐอายุ 69 ปีนะครับคนขับรถกระบะเนี่ยได้รับบาดเจ็บนะฮะก่อนเจ้าหน้าที่กู้ภัยจะเร่งนำส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วนขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยยังอยู่ระหว่างการสอบสวนเพิ่มเติมนะครับก่อนจะเรียกคนขับรถกระบะหลังจากที่เขาหายตัวดีแล้วนะฮะหลังจากที่พักรักษาตัวดีปุ๊บก็น่าจะต้องเรียกมาสอบสวนซะหน่อยรวมถึงคนขับรถไฟด้วยก็ต้องเรียกมาสอบสวนเพื่อดำเนินตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปนะฮะ
โอ้โหภาพจากที่เกิดเหตุเนี่ย
แต่ไม้ แหม
คือทำไมถึงคิดว่าจะพ้นน่ะ
ไม้กั้นมันลงมาแล้วอะพี่
มันลงมาแล้ว
ลงมาคือหมายถึงว่าลงมาปิดแล้วไม่ใช่กำลังลงมาด้วยนะ
ใช่ เนี่ย
เนี่ย
โอ้โห
แต่ว่าลักษณะจริงๆถ้ามองอีกมุมหนึ่งนะพี่คือรู้สึกเหมือนกับว่าก็มาชะลอแหละแต่ว่าพอดีว่าเหมือนกะไม่ค่อยถูกเท่าไหร่คือชะลอแล้วมันล้ำไปหรือเปล่า
ครับ แต่จริงๆไม่ควรเข้าไป พี่ก็ พี่ใจถึงเกินไป คือมันกั้นแล้วฮะหมายความว่าไปไม่ได้แล้วครับ
ครับ คืออยู่ไม้กั้นเนี่ยคือจริงๆแล้วมันเป็นจุดที่เราควรจะอยู่ห่างๆนะคือไม่ใช่หมายความว่าเป็นไม้กั้นปุ๊บเสร็จแล้วเราก็กลับรถเข้าไปใกล้ไม้กั้นที่สุดรถไฟไปเราจะได้รีบไปอันนี้ไม่ใช่นะอันตรายมาก
ประมาทจังเลยอ่ะ ทำความเข้าใจใหม่นะครับพี่การที่เขากั้นลงมาครึ่งนึงอ่ะ
ครับ
มันหมายความว่าไปไม่ได้ครับมันไม่ต้องกั้นทั้งหมดมั้งฮะ เขาประหยัดงบไงเขามาใช้อีกฝั่งนึงไง
ครับ โอ้
มันก็เว้นไว้ให้พวกเรามา
ครับ
ฉวัดเฉวียนกัน ด้วยความเคารพจริงๆนะ
ครับ
นะเดี๋ยวจะหาว่าซ้ำเติม
ไม่ว่าจะเป็นรถ
แต่มันไม่ใช่ไงครับมันไม่ควรทำพี่
ครับ ไม้กั้นทางรถไฟเมื่อลงมาแล้วก็รบกวนหยุดเถอะครับนะฮะ
ไปหนึ่งเรื่องนะครับไปที่จังหวัดนนทบุรีฮะสามี สุดทน
ครับ
โมโหเหลือเกิน จะทำไปเพื่อ เขาบอกว่าถ้าหากว่าเจอโจรรายนี้จะถามว่าทำไปเพื่อ
ครับ
เพราะว่ามันเป็นครั้งที่สองแล้วโจรคนนี้ทำอะไรลองชมครับ
อ๋อ ครับ
นี่ฮะคุณผู้ชมฮะเดินมาเป็นไงฮะเหมือนบ้านตัวเองไหม มาหยิบผ้าแหละ
อะไรอ่ะขโมยไก่ย่างเหรอ
หยิบผ้า หยิบผ้า
เขาตากไก่ไว้หรือเปล่า
<laughs> นี่ไก่ย่างก็ดียังอิ่มบ้าง นี่มาขโมยชุดชั้นใน
เอ้าผมนึกว่าไก่
จอมโจรชุดชั้นในนะฮะเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับเกิดขึ้นเป็นครั้งที่สองแล้วเจ้าของคลิปนี้ฮะเขามาโพสต์แล้วก็ เขียนเอาไว้ว่าอย่าหาทำ
ครับ
เสื้อในกางเกงในเขาที่นี่มีกล้องชัดมาก หายไป2 ครั้งแล้วนะ
ครับ
คนร้ายฮะเป็นผู้ชายครับสวมหมวกแก๊ปเดินเข้ามานะครับจากนั้นก็หยิบชุดชั้นในนะฮะหยิบไปหน้าตาเฉยเลย
อ้อ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นครับวันที่ 20 เมษายนเวลาประมาณ 01:50 น.
ครับ
บริเวณซอยบางศรีเมือง 1/19 จังหวัดนนทบุรีนี่เห็นไหมเห็นไหม
ทำป้ายแปะหน้าบ้านซะเลย
นี่แหละนะฮะเตือนให้มันชัดๆเลยนะครับ คุณจรูนนะฮะทำงานเป็นแม่บ้านนะครับเธอเล่าว่าอย่างนี้ฮะซักชุดชั้นในแล้วก็ตากเอาไว้ที่ราวหน้าบ้าน จากนั้นเนี่ยคนร้ายนะเป็นผู้ชายนะสวมเสื้อคลุมแขนยาวสีดำแดงกางเกงขาสั้น
ครับ
แล้วก็สวมหมวกแก๊ปเข้ามาขโมยไป ทั้งหมด6 ตัว เหลืออะไรไว้ให้ไหม
ไม่เหลือเลย
เหลือกางเกงใน
เหลือกางเกงในไว้
ครับผม
อ๋อครับ
เอาไปแต่ยกทรง
โอ้
นะจากนั้นก็เดินจากไปเหตุการณ์แบบนี้เธอบอกเคยเจอมาแล้วนะตอนเดือนธันวาคมปีที่แล้ว
ครับ
ช่วงกลางคืนเหมือนกันเลยครั้งนั้นนะ คนร้ายเนี่ยเอาเสื้อในไป7 ตัว
อืม
นะลูกชายก็เลยซื้อกล้องวงจรปิดฮะแล้วก็มาตั้งเอาไว้เนี่ยเจตนาเลยให้เห็นเลยเนี่ยเห็นเลยถ้าเกิดใครทำอีกมันก็เห็นหน้าชัดเจน
ครับ เออ ครับ
เนี่ยนะฮะเขาบอกจะทำเพื่อ ถ้าเจอตัวเนี่ยจะถามว่าทำไปเพื่ออะไร อยากรู้จริงๆค่าแรงของเธอนะ ได้วันละ 300บอกว่าเนี่ยค่าแรงก็น้อยอยู่แล้วยังจะมาขโมยอะไรแบบนี้อีก
เออ ครับ เออ
โชคดีอย่างเดียวที่เธอเจอในเหตุการณ์ครั้งนี้
ครับ
โชคดีว่าเธอบอกยังเหลืออยู่2 ตัว
อืม
เลยมีใส่ไปทำงาน
ครับ
โอ้
แต่ เหมือนที่พี่ก๊อฟบอกจริงๆทำไปเพื่ออะไรขโมยไปทำอะไรครับ
ขโมยไปเพื่อ แล้วเอาแค่เสื้อชั้นในด้วยเขาเรียกว่าอย่างนี้ใช่ไหม
เออ เออ ชุดชั้นในเสื้อชั้นใน
เสื้อชั้นใน หรือยกทรงเนี่ยนะ
เออ ครับ เออ เนี่ยแล้ว
แต่เห็นหน้าต้องจับได้สิ
นั่นสิ
ต่อให้สวมหมวกก็เหอะ
ครับ
ใช่ไหมกล้องก็ชัดอยู่นะ
เออ น่าจะผมว่าจริงๆแล้วอาจจะรู้ตัวคนทำแล้วล่ะเพราะว่ากล้องก็ค่อนข้างจะชัดมากเหมือนกันนะฮะ
ฮะ
ก็เลยติดป้ายเตือน แต่ว่าทำไปทำไม เออขโมยชุดชั้นใน
เอาไปขายตลาดเลหลังเหรอ
มันก็เป็นของใช้แล้วเสื้อผ้า ก็ยังพอเข้าใจนะพี่
งงไง
แต่นี่ชุดชั้นในอ่ะชุดชั้นในมือสองนี่พี่เคย ผมก็ไม่เคยนะ
คุณจะถามอะไร
ผมจะถามว่าพี่เคย
คุณจะถามมามันจะตอบยากอะเต๋อ
ซื้อชุดชั้นในมือสองไหม ผมก็ไม่เคยซื้อไงผมว่าเอ๊ะไม่เคย
เขาทำไปเพื่ออะไรอะเนอะ
เสื้อกันหนาวมือสองเนี่ยเคยซื้อ
อ่ะไม่รู้ตำรวจก็รบกวนตามจับให้หน่อยแล้วกันนะฮะ
ครับ ครับผมอ่ะพามาดูเหตุการณ์นี้นะฮะเหตุการณ์ระทึกเลยนะฮะเป็นเรื่องของชาวต่างชาติดริฟต์รถเล่นนะฮะแต่ว่าพื้นที่ที่เขาไปดริฟต์รถเล่นเนี่ยมันเป็นพื้นที่ของภูเขาภูทับเบิกนะฮะซึ่งต้องบอกว่าหวาดเสียวมากแล้วดริฟต์ขึ้นเขาพี่
ทำจริง
เดี๋ยวพูดแล้วจะหาว่าโม้ให้ไปดูภาพดีกว่า นี่ ชัดสี่เหรอ โห นี่เหตุการณ์นี้ครับผมเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 23 เมษายนที่ผ่านมารถที่เห็นในคลิปนะฮะขับขึ้นเนินทางโค้งในลักษณะโชว์ดริฟต์นะครับสุดหวาดเสียว
ครับ
นอกจากนี้ก็ยังมีการตั้งข้อสังเกตว่าจริงๆมันมีคนอยู่แถวนั้นนะเนี่ยถ้าสังเกตดีนะฮะแล้วก็
ไม่แล้วคนที่ยืนอยู่ตรงเกาะกลางถนนนั้นยืนถ่ายป่ะ
ถ่ายคลิปวิดีโออยู่
คอนเทนต์เนี่ย
เขาก็
โดนจับนะ
เลยคิดว่าเอ๊ะน่าจะทำคอนเทนต์หรือเปล่าซึ่งคนที่ถ่ายคลิปนี้มาได้เนี่ยนะฮะเขาบอกว่าไอ้คลิปนี้เนี่ยที่ถ่ายมาได้เนี่ยไม่ได้ถ่ายมาได้เพราะความบังเอิญนะฮะแต่พี่คนนี้เนี่ยคนที่ขับรถ
ครับ
BM คันนี้เนี่ยเขา drift มาหลายรอบแล้ว drift ขึ้น drift ลงอย่างเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวโค้งนี้มันก็ต้องมาอีกเขาก็เลยอ่ะถือกล้อง
อ๋อเหรอ
รอถ่ายเลยแล้วก็ได้ภาพ
เดี๋ยวมาอีกแน่ โอ
ใช่
้
ก็เลยได้ภาพตามที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยแหละนะฮะ
ไม่แล้วยังไงเขาไปกันรถแถวนั้นเหรอว่าไม่ให้ขึ้นมาหรือยังไงทำไมเขาถึงกล้าทำอ่ะ
คิดว่าไม่น่าจะมีการกั้นพื้นที่สำหรับการ
มันอันตรายมากนะมันอย่างที่เรียกว่าโค้งหักศอกนะ
ทำด้วย ใช่พี่ อันตรายมากก็
โอ้โห
พอคลิปนี้ถูกเผยแพร่ไปนะฮะซึ่งจริงๆแล้วคลิปต้นทางเนี่ยผมยังไม่รู้นะฮะแต่ว่าอันนี้เป็นคลิปของพี่คนที่อยู่ในเหตุการณ์แล้วก็เห็นว่าเอ๊ะมันอันตรายเลยถ่ายมานะฮะให้ดูปรากฏว่ามีเสียงแตกบางคนก็ชื่นชมนะฮะมีคนชื่นชมผมก็งงเหมือนกันก็บอกว่าก็คงเป็นทักษะของเขาเป็นทักษะของคนขับรถเก่ง
ฮะ ฮะ ตกใจเลยมีคนชื่นชม
แต่อีกเสียงส่วนใหญ่แล้วกันเสียงส่วนใหญ่นั้นไปอีกทางคุณผู้ชมฮะเขาบอกว่าการกระทำแบบนี้เนี่ยเขาไม่เห็นด้วยมันประมาท
ครับ ใช่
หวาดเสียวแล้วอาจจะจบด้วยอุบัติเหตุหรือว่าการสูญเสียชีวิตได้
นั่นไง
นะฮะขณะที่พลตำรวจเอกธีรศักดิ์สารภูสิสันนะครับผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรหล่มเก่านะฮะออกมาเปิดเผยว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรหล่มเก่าเนี่ยไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับไปตรวจสอบมาเรียบร้อยแล้วพบว่าเป็นรถ BMW สีขาวป้ายทะเบียนกรุงเทพมหานครพฤติกรรมในการขับขี่เนี่ยเป็นการขับรถเข้าโค้งด้วยความเร็วสูงจนทำให้เกิดตัวท้ายรถเนี่ยมันปัดบ้านเราก็เรียกกันง่ายๆว่า drift นะฮะก็คือ
โอ้
drift นั่นแหละแล้วก็มีการถ่ายวิดีโอจากภายนอกรถด้วยถ้าคุณผู้ชมเห็นนะฮะ
ครับ
เป็นมุมกล้องที่จัดวางไว้ล่วงหน้าพฤติการส่อเจตนาขับโชว์หรือว่าเป็นการบันทึกเพื่อเผยแพร่นะฮะนอกจากนี้เจ้าหน้าที่เขากำลังอยู่ในระหว่างการรวบรวมกล้องจากจุดต่างๆเพื่อรวบรวมข้อมูลไงพี่ จากกรมขนส่งทางบกด้วยเพื่อเชิญตัวรถเจ้าของรถนะครับหรือว่าผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยมาพบกับเจ้าพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะฮะ ผิดกฎหมายนะฮะคนขับน่าจะเป็นต่างชาติ
ออกคนขับน่าจะเป็นต่างชาติเหรอ อู้ยิงต้องเอาให้หนัก
ครับ
ต้องเอาให้หนักเอาให้เข็ดฮะ แต่ความจริงต้องมีทะเบียนสิ ยังต้องรวบรวมหลักฐานอยู่เหรอ
ยังรูปหลักฐานแต่จริงๆในคลิปผมว่าจากในมุมหลายๆกล้องอ่ะ อันนี้อาจจะเห็นทะเบียนไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แต่ว่าทางตำรวจผมเชื่อว่าน่าจะรู้เลขทะเบียนแล้วล่ะเพราะว่าเขารู้แล้วว่าป้ายทะเบียนเนี่ยกรุงเทพมหานครนะฮะ
ต้องปรับให้เข็ดนะจะได้ไม่กล้าทำอีกนะ
ใช่
มันอันตรายจริงๆนึกถึงคนอื่นถ้าเกิดเผอิญผ่านมาตรงนั้นน่ะ
ครับ
โอ้โห
แล้วขับรถขึ้นเขาเนี่ยคือขับธรรมดาก็ว่ายากแล้วนะฮะนี่ดริฟต์ขึ้นเขาอีกโอ้ย
จริง ผมขับเนี่ยผมเกียร์หนึ่งนะ
ครับ
ไต่ไต่10 20 30 40อยู่งี้นะผมอะ
อ๋อครับ
ผมไม่กล้าจริง โอ
เออ้ อันตรายอันตราย
เตือนภัยไว้
ครับ
คุณผู้ชมครับมีคนขับรถนะฮะ ไปเจอสิ่งนี้บนท้องถนนแถวแถวถนนรัตนาธิเบศร์
ครับ
อยู่เลนขวา
อืม
แล้วมีชายเร่ร่อน
อืม
เดินผ่านตรงนั้น
ครับ
เต๋อจะทำยังไงขับอยู่เลนขวา
โอ้ ขวาเป็นเลนทำความเร็วหรือเลนแซงด้วย ก็ต้องหักซ้ายดิพี่
เหรอ
ใช่ไหม
ไปดูเขาหน่อยไหม
มันก็ต้อง
เขาเอาตัวรอดยังไงลองชมฮะ
อะไรพ่อมึง พ่อหยุดพ่อหยุดพ่อหยุด
ใจเย็นๆใจเย็นๆเพราะดู
พ่อหยุดใจเย็นๆอะไรล่ะหยุดอ่ะ เปิดไฟกระพริบแล้วไฟฉุกเฉิน เขาทำอะไรกันเขาปาดกันเหรอ
ดูภาพช้าๆไหม
อื้อหื
โอ้ย
อ เบี่ยงแล้วเบี่ยงแล้ว
เหมือนเดินข้ามถนนน่ะค่อยๆเดินน่ะ
ครับ
แล้วเราขับอยู่เลนขวาเต๋อแล้วมันมืดน่ะ
ครับแล้วมันเป็นถนนเดี๋ยวนะพี่ขอโทษ
นี่ดู
น่าจะสัก6-8 เลนป่ะฮะ
ประมาณนี้แหละ
ประมาณนั้นแหละ
รวมสองฝั่งนะ
ครับครับ
ชายเร่ร่อนเนี่ยฮะจะเดินข้ามถนนไปที่เกาะกลางถนน
ครับ
ไปเพื่ออะไรรู้ไหม
ครับ
ไปหาเพื่อน
เดี๋ยวเพื่อนอยู่เกาะกลางถนนนะพี่
ถูกต้อง
เฮ้ย
อยู่กันนะทั้งหมด4คน
เขาไปทำอะไรกันตรงเกาะกลางถนนฮะ
อยากรู้ใช่ไหม
ครับ
เอาค่อยๆฟังไปเดี๋ยวยิ่งฟังจะยิ่งตกใจ
ครับ
เหตุการณ์ครั้งนี้นะฮะมีคนมาโพสต์ลงใน TikTok ครับแล้วก็บอกว่าเพิ่งเคยรู้ว่าชีวิตมีค่ามากๆก็วันนี้แหละ ขับรถมาดีๆมาเจอ homeless นะเมาเดินตัดหน้ารถไป กินเหล้า
ฮะ
ตรงเกาะกลางถนนกับเพื่อน
เดินไปเกาะกลางถนนเพื่อไปกินเหล้ากับเพื่อน
ครับผมขับมาตัวคนขับเนี่ยนะยังพอมีสติ
ครับ
เนี่ยอย่างที่เห็นภาพเขาบอกถ้าไม่มีสตินะรถคว่ำไปแล้ว
โอ้โห โอ้โห
ขอบคุณเจ้าของคลิปมากๆที่ส่งคลิปนี้มาให้
ครับ อืม
คือเป็นของรถคันอื่นไง
ครับครับ
เขาส่งมาให้เหตุการณ์นี้ครับเกิดขึ้นวันที่ 23 เมษายนที่ผ่านมาแถวแถวถนนรัตนาธิเบศร์จังหวัดนนทบุรีนะรถคันนี้มากัน3คนฮะ
โอ้โห
แฟนเธอเป็นคนขับ
ครับ
เธอบอกวันนั้นตกใจมากกลัวสุดขีดเลยขวัญหนีดีฟอดีว่าวันนั้นไม่มีใครได้รับอันตรายหรือได้รับบาดเจ็บเนาะ เจ้าของคลิปเนี่ยตอนส่งมาให้นะบอกว่าคุณรู้ไหม ขนาดน่ะตัวเขาเองไม่ใช่คันที่ประสบอุบัติเหตุยังตกใจหัวใจแทบวาย
ครับ เออ
จากภาพที่เห็น
ครับ
นะครับ
โอ้โห
ไม่คิดมาก่อนเลยจะมีคนเร่ร่อนเนี่ยมาเดินข้ามถนนแบบนี้
ครับ
เดินผ่านไปหลังจาก มีรถคันนั้นเนี่ยประสบอุบัติเหตุแล้ว
ครับ
ก็ยังเดินไปชิวๆแล้วก็ข้ามเกาะ
เออ
แล้วก็ไปดื่มเหล้ากับเพื่อน
อืม
เธอบอกว่าไปแจ้งตำรวจมา เฮ้ยจริงเหรอ แหมก่อนจะเล่าข่าวบางทีเรา
จริงเหรอนี่คือ
ก็สงสัยอ่ะ
เป็นสิ่งที่ตำรวจถามว่าเฮ้ยจริงเหรออย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่อ่ะสิ
ครับ
เธอบอกว่าไปแจ้งตำรวจมา ตำรวจตอบว่า แถวนี้มีมานานแล้ว
หมายถึงว่า มีอุบัติเหตุมานานแล้วหรือว่ามีคนเล่ร่อนอยู่แถวนี้มานานแล้ว
จริงหรือเปล่าเนี่ยทีมงาน จริงใช่ไหม ตำรวจตอบว่าแถวนี้มีมานานแล้ว
ตอบแค่นี้เหรอ
ในโซเชียลเขาเลยคงถามกลับไปอ่ะอ้าว แล้วปล่อยมาทำไมตั้งนาน จะไม่มีกี่โมง
ครับ
ยังไงดีอ่ะ สุดท้ายนะฮะเจ้าของรถก็ไปแจ้งประกัน จนถึงวันนี้แล้วยังไม่มีใครติดต่อกลับมาเลย
ครับ
หมายถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจอ่ะ
ครับ
เขาฝากถาม มีอะไรคืบหน้าหรือยัง ในเมื่อบอกว่า แถวนี้มีมานานแล้ว
เพราะในภาพเองหลังจากเกิดอุบัติเหตุไปแล้วก็ยังเห็นนะฮะว่ากลุ่มชายเร่ร่อนเนี่ยที่ไปนั่งตั้งวงสังสรรค์กัน อยู่ที่เกาะกลางถนนน่ะ
ครับ
ก็คือไม่สนใจอะไรเลย
เขา
ชิลไป
อยู่กับเพื่อน เป็นเวลาของเพื่อนฝูง
ครับที่เกาะกลางถนน
นี่ใช่ไหม
ครับ โอ้
เอ้า
อันตรายนะครับเนี่ย อ้าว
แถวนี้มีมานานแล้วต้องคุ้นชินมั้ง
แถวนี้มีมานานแล้ว
ต้องคุ้นชินแหละเต๋อ
ครับ
เอาเต๋อยิ้มอีกแล้ว ก็ถามดูใช่ไหมอ่ะก็มีมานานแล้ว
ฮะ นี่มันแถวไหนนี่พี่นี่มันแถวรัตนาธิเบศร์ไม่ใช่เหรอ
รัตนาธิเบศร์ไง ใช่ไง
อ๋อ ครับอันนี้คุณตำรวจเขาบอก
ครับ
ครับก็อ่ะรบกวนคุณตำรวจดูแลด้วยนะฮะ เรื่องของกลุ่มชายเร่ร่อนที่มานั่งสังสรรค์กันที่เกาะกลางถนนอันตรายครับอันตราย
เป็นห่วงแหละไม่ใช่หรอกเดี๋ยวรถไปชนจะเป็นอะไรไป
ใช่
ครับ
นะฮะอ่ะไปอีกเรื่องหนึ่งแล้วกันไปเรื่องดีๆกับพลเมืองดีบ้างดีกว่าแต่เอาจริงๆการเป็นพลเมืองดีและทำความดีเนี่ยไม่ง่ายนะคุณผู้ชมเรื่องของหนุ่มคนนี้เขาจะพยายามเตือนรถคันข้างๆฮะคันข้างหน้าเป็นรถบรรทุกครับ
ครับ ฮะ
คือบรรทุกไข่ ขนไข่มาเต็มเลย
ฮะ
ครับแล้วก็ปกติเวลาที่เราบรรทุกไข่มาเนี่ยมันก็จะมีผ้าคลุมใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่
ปรากฏว่าผ้าคลุมรถคันข้างหน้าเนี่ยที่บรรทุกไข่มาเนี่ยหลุดครับไข่มันก็เลยตกลงมาแตก
อุ้ย
เขาก็พยายามจะขับรถไปเพื่อจะไปบอกคันที่บรรทุกไข่เนี่ยนะฮะว่าให้หยุดรถไข่มันตก
ครับ เก็บ เอาผ้ามาปิดให้เรียบร้อย
ให้เรียบร้อยแต่โอ้โหมันประดักประเดิดมากเลยคุณผู้ชมมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดเป็นยังไงไปชมฮะ
จอดเถอะพี่
กี่บาทเนี่ยไข่แตกอะ
โอ้ยนี่ผ้าคลุมไข่กระพือเลยอะ
เมื่อเราพยายามจะเป็นพลเมืองดีกันนะคะ ต่อไฟก็แล้ว
เอาหมด
รู้ไหม เนี่ยโอ๊ยต้องใส่นั่น พี่ไข่แตก
พี่เอ้ยพี่จอดเถอะ
น้องวายล่ะ
นั่นล่วงบันไลหมดแล้ว
เอาแสงไม่ได้อีก
พี่ โอ้ยผมไม่ได้อะไรกับพี่เลย
ไม่ต้องเหยียบหนีไม่ได้หาเรื่องจะบอกว่า
หมดแล้วนะพี่เอ้ย
เอาหมดแผงแล้วท่านผู้ชมคะ
โอ้หมดรถดูอาการเนี่ย
การเป็นคนดีมันช่างยากเย็นซะเหลือเกิน เขาจอดแล้วเขาจอดแล้ว
เอ
เขาจอด้แล้วเขาจอดแล้ว
ย
เขาจอดแล้ว
เอ้ย
พี่ใครแตกเป็นแผงเลย
เขาลงมาไง
หมดแล้ว
โอ้นี่ตามเจ้าของคลิปพูดเลยเป็นคนดีมันช่างยากเสียเหลือเกิน
ครับ แล้วก็เผอิญเกิดเหตุตรงแบบเป็นเลนสวนด้วยนะจะแซงก็แซงยากด้วย
มันจะ แซงไม่ได้ด้วยพี่มันเป็นเลนสวนพอดีนะฮะ แล้วก็เนี่ยคือเป็นครอบครัวที่เขาเจอ รถกระบะบรรทุกไข่ไก่เต็มคันเลยนะครับก็ตามที่เห็นว่าผ้าใบที่ใช้คลุมเนี่ยมันหลุดนะครับแล้วก็แรงลมเนี่ยมันก็ปะทะกับตัวผ้าด้วยนะฮะผ้ามันก็สะบัดแล้วก็กระแทก ไข่ไก่ร่วงแตกเยอะเหมือนกันนะฮะถนนไม่ค่อยดีด้วยเขาก็เลยบีบแตรแล้วก็เปิดไฟฉุกเฉินนะครับเตือนให้รถกระบะจอดแต่ว่าพี่รถกระบะเนี่ยไม่รู้ว่าเข้าใจผิดหรือเปล่าเร่งเครื่องเลยฮะหลังจากที่เห็นข้างหลังเตือนแล้ว
ไม่เหมือนเขาเบี่ยงหลบแล้วไงแล้วแบบไม่แซงไงเฮ้ยไม่แซงมีเรื่องแน่ๆเลยอย่างเงี้ย
อยากมีเรื่องหรือเปล่าหรือว่าอยากจะแข่งก็เลยซิ่งไปนะฮะแต่สุดท้ายพี่คนนี้ก็ใจดีนะฮะหมายถึงว่าพี่พลเมืองดีเนี่ยก็คือยังค่อยๆขับตามพยายามจะช่วยเตือนนะฮะ
ครับ ฮะ
ก็ขับตามไปอยู่สักระยะหนึ่งเหมือนกันจนพี่ผู้ชายที่อยู่ในรถเนี่ยบอกพี่เดี๋ยวไข่มันจะหมดซะก่อนเพราะมันร่วงลงมาเรื่อยๆแล้วนะครับแต่ว่าสุดท้ายพี่เขาก็จอดรถลงมานะครับผมกว่าจะจอดเนี่ยก็อย่างที่บอกไข่หายไปหลายฟองแล้วครับผม ก็
เออ
ลงมาคลุมผ้า
ครับ
รถนะฮะดีว่าจริงๆแล้วคือเขารู้ตัวนะฮะเพราะว่าคลิปเนี่ยถ้าสมมติว่าเราดูแล้วก็คิดว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงไม่จอดแล้วมีการเร่งแซงไปมีการเบี่ยงให้แล้วรถคันที่ตามมาไม่แซงไปเนี่ยกลัวว่าจะหัวร้อนแต่ว่าพี่เขาลงมาเนี่ยดูเขารู้นะว่าเฮ้ยมันน่าจะเกิดเหตุอะไรสักอย่างแล้วล่ะ
ครับ อาจจะมองหูช้างแล้วเห็นผ้ามันกระพืออยู่แวบๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วมั้ง
ครับ เป็นจังหวะที่เพราะว่าไข่เนี่ยก็ร่วงมาทยอยร่วงมานะถ้าคุณผู้ชมเห็นภาพดีๆ
แวบแรกนะตอนแรกนึกว่าเป็นรถแห่โปรโมทหนังเรื่องซูเปอร์แมน
ซูเปอร์แมนผ้าใช่ไหม <laughs> ผ้ามันแบบว่า
กระพือมากเลย
กระพือมากเลย
กระพือสวยซะด้วย
ครับโอ้
โอ้แล้วสรุปไม่รู้แตกไปกี่ใบเนาะ
อาจจะ
น่าจะของทำมาหากินเลยล่ะน่าจะเอาไปขาย
นั่นสิฮะ
เดี๋ยวพักสักครู่ฮะ
ครับ
เดี๋ยวกลับมาครับ